ตำนานต้นโคลเวอร์วิเศษ คำท้าของเมอร์ลิน นานมาแล้ว ในอาณาจักรอันไกลโพ้น พ่อมด นามว่าเมอร์ลิน ได้เรียกเหล่าอัศวินให้มาชุมนุมกันในราชอุทยาน และกล่าวกับเหล่าอัศวิน พวกท่านทั้งหลายรอคำท้าจากข้ามานานแล้ว บางคนแนะให้ข้าจัดการประลองยุทธระหว่างอัศวินทุกคนในอาณาจักรนี้ บางก็ขอให้ประลองทักษะการใช้หอกดาบ แต่อย่างไรเสีย ข้าขอเสนอคำท้าที่ต่างออกไปในครั้งนี้ อัศวินต่างรอฟังกันอย่างใจจดใจจ่อ เมอร์ลินพูดต่อว่า ข้าได้รู้มาว่าในอีก7 คืน จะมีต้นโคลเวอร์วิเศษงอกขึ้นในอาณาจักรของเรา จากนั้นก็มีเสียงฮือฮา เสียงพึมพำ และเสียงอุทานของบรรดาอัศวินที่อยู่ณที่นั้น บางคน รู้แล้วว่าเมอร์ลินหมายถึงอะไร แต่บางคนก็ไม่รู้ เมอร์ลินจึงบอกให้เหล่าอัศวินเหล่านั้นอยู่ในความสงบ เบาๆหน่อย ขอให้ข้าได้อธิบายต่อว่าต้นโคลเวอร์วิเศษนี้คืออะไร มันคือต้นโคลเวอร์พิเศษที่มีใบ4 ใบ ซึ่งจะให้อำนาจที่พิเศษอีกเช่นกันแก่ผู้ที่ได้ครอบครอง นั่นคือโชคไม่จำกัด ไม่จำกัดทั้งเวลา ไม่จำกัดทั้งขอบเขต มันจะให้โชคในการสู้รบ โชคในการค้าขาย โชคในความรัก โชคในความร่ำรวย โชคไม่มีที่สิ้นสุด แล้วเหล่าอัศวินต่างก็พากันพูดคุยด้วยความตื่นเต้น ทุกคนต้องการพบต้นโคลเวอร์วิเศษ4 ใบนี้ บางคนถึงกับลุกขึ้นยืนโห่ร้องชัยโย และอ้อนวอนเทพเจ้า เมอร์ลินปรามให้หยุดพึมพำอีกครั้ง และกล่าวว่า เงียบหน่อย ข้ายังบอกพวกท่านไม่หมด ต้นโคลเวอร์วิเศษ4 ใบนี้จะงอกขึ้นมาในป่ามหัศจรรย์ ที่อยู่เลยภูเขา12 ลูกไปที่ด้านหลังของหุบเขาหลงลืม ข้าไม่รู้ว่าจะเป็นที่ไหนแน่ แต่มันจะงอกขึ้นณที่ใดที่หนึ่งในป่าแห่งนี้นั่นล่ะ แล้วความตื่นเต้นที่มีในตอนแรกก็จางหายไปทันที ผู้คนเงียบเสียงลง แล้วเสียงถอนหายใจด้วยความท้อแท้ก็ดังขึ้นทั่วราชอุทยาน นั่นเป็นเพราะป่ามหัศจรรย์ที่กล่าวถึงนี้ กว้างใหญ่ พอๆกับส่วนของอาณาจักรที่ผู้คนอาศัยอยู่ เป็นพื้นที่ป่ารกทึบ กว้างใหญ่เป็นพันเป็นหมื่นไร่ จะหาต้นโคลเวอร์วิเศษ4 ใบต้นกระจ้อยในที่กว้างใหญ่ไพศาลขนาดนั้นได้อย่างไรกัน ให้หาเข็มในกองฟางซะยังจะง่ายกว่าเป็นล้านเท่า อย่างน้อย นั่นก็ยังเป็นคำท้าที่พอเป็นไปได้อยู่ เมื่อพบกับความยากของภารกิจนี้ อัศวินส่วนใหญ่จึงเดินออกจากปราสาทไป พลางบ่นโวยวายและส่งสายตาแสดงความไม่พอใจไปที่เมอร์ลินขณะที่เดินผ่านเขาไป บอกข้าด้วยแล้วกันถ้าท่านมีคำท้าที่พอจะทำให้สำเร็จได้ อัศวินคนหนึ่งพูดกับเมอร์ลิน ถ้าข้ารู้ว่าเรื่องเป็นอย่างเงี้ย ข้าจะไม่เสียเวลามาหรอก อีกคนหนึ่งเสริม คำท้าบ้าอะไรกัน ทำไมท่านไม่ส่งเราไปทะเลทรายเพื่อหาเม็ดทรายสีน้ำเงินหนึ่งเม็ดซะเลยเล่ามันยังจะง่ายกว่าซะอีก อีกคนประชด อัศวินทั้งหลายทยอยเดินออกจากราชอุทยานไปที่โรงม้า และขึ้นม้าควบจากไปทีละคน เหลือเพียงสองอัศวินที่ยังอยู่กับเมอร์ลิน ว่าอย่างไรล่ะ พ่อมดถามขึ้น พวกท่านไม่กลับหรือ หนึ่งในสองอัศวินนั้นสวมเสื้อคลุมสีดำ นามว่าน็อต เขาตอบว่า แน่นอนว่ามันยาก ป่ามหัศจรรย์นั้นกว้างใหญ่ไพศาล แต่ข้ารู้ว่าจะไปถามใคร ข้าเชื่อว่าข้าจะหาต้นโคลเวอร์ที่ท่านบอกได้ ข้าจะไปหาต้นโคลเวอร์วิเศษสี่ใบนี้ ต้นโคลเวอร์จะต้องเป็นของข้า อัศวินอีกคนหนึ่งนามว่าซิด สวมเสื้อคลุมสีขาว เขานิ่งเงียบ จนกระทั่งเมอร์ลินมองมาที่เขาเป็นเชิงถาม เขาจึงพูดว่า หากท่านว่าต้นโคลเวอร์วิเศษสี่ใบนี้เป็นต้นโคลเวอร์แห่งโชคที่ไม่มีที่สิ้นสุด และจะงอกขึ้นมาในป่า ก็หมายความว่ามันจะต้องเป็นเช่นนั้น ข้าเชื่อในคำพูดของท่าน ดังนั้นข้าจะเข้าไปในป่านั่น ดังนั้น อัศวินทั้งสองจึงออกเดินทางไปยังป่ามหัศจรรย์ น็อตขี่ม้าสีดำของเขาไป ส่วนซิดขี่ม้าสีขาว
กฎแห่งความโชคดีข้อที่2คนที่อยากจะมีโชคดีมีมากแต่คนที่จะตัดสินใจไขว่คว้าหามาให้ได้นั้นมีน้อย